สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องยามมื้อเช้ายามเช้าๆเนาะเสาร์อาทิตย์บ่ได้เฮ็ดอ่าวิดีโอให้เบิ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้สิพาเจสสิก้าไปโรงเรียนนะจะไปส่งเจสสิก้าเปิดประตูให้เจสสิก้านะก็เลยอ่าจะมาคุยเนาะพี่น้องว่าเป็นจังไดมาจังไดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาข่อยกับอ่าพาพาแมทธิวเนาะบ่แม่นพาแมทธิวดอกไอ้พ่อของเจสสิก้าเราพาแมทธิวเพราะว่าข่อยน่ะไปตลาดนัดเนาะ ข่อยนั้นเราไปส่งข่อยไว้อยู่ตลาดนัดเขาก็ไปซื้อของพี่น้องวันเสาร์วันนี้เพิ่นก็ไปส่งแมทธิวไปสอบพี่น้องเมื่อวานนี่เป็นมื้อสอบมื้อแรกเขาจะสอบอยู่สองมื้อพี่น้องเขาจะสอบไอ้ปกติแล้วเขาจะสอบมื้อเดียวนั่นแหละแต่ว่าปีนี้มันมันติดติดโรคอะนะติดโรคระบาดเขาก็เลยให้สอบสองเทื่อก็คือคนละเวลาเนาะมื้อหนึงก็อาจจะไปจักเวลาจักเวลาจังซี้เนาะเพราะว่าเด็กน้อยสอบเป็นพันจังซี้นะพี่น้องคันสมมุติว่า ให้ไปพร้อมกันเบิดมันก็สิมันก็สิแบบว่าหลายโพดนะเด็กน้อยก็สิหลายโพดก็สิยากในการควบคุมเขาก็เลยให้ไปแมทธิวได้ได้ไปตอนเที่ยงครึ่งอะนะพี่น้องแมทธิวไปตอนเที่ยงครึ่งแล้วก็เริ่มสอบอีหลีนั่นบ่ายโมงฮอดบ่ายสองนะพี่น้องหลังที่จะหลังจากที่แมทธิวสอบสอบแล้วก็กลับมานะพี่น้องก็ถามถามแมทธิวว่าเป็นจั่งใดสอบยากบ่เพิ่นว่าอุ๊ยง่ายแรงเพิ่นว่า ง่ายแรงเพิ่นว่าบ่คิดว่ามันสิง่ายปานนี้ง่ายในที่นี้จักสิถูกบ่ถูกอะนะพี่น้องเนาะก็ฮัลโหลก็ต้องท่าลุ้นกันน่ะนะว่า จะผ่านบ่เนาะพี่น้องว่าจะผ่านบ่เหลือเหลืออีก มันจะมีสอบอยู่สองอย่าง verbal กับกับ non verbal คล้ายๆว่า เป็นตามที่ข้อยเบิ่งมันน่าสิเป็นคล้ายๆกับสอบอยู่เมืองไทยอยู่เดะก็เป็นพวกรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมพวกคูณพวกหารจั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นไอ้ math นี่บ่แม่นแบบว่าบ่แม่นทั้งหมดอะนะบ่แม่นคณิตศาสตร์ทั้งหมดแต่ว่ามันเป็นภาพรวมพี่น้องภาพรวมของไอ้ความไอ้ความคิดประมาณความคิดของเด็กน้อยน่ะพี่น้องก็มีไอ้ภาษาอังกฤษก็เป็นพวกไอ้คำว่ากินมีจักแบบอิหยังจั่งซี้นะมีจักความหมายอิหยังจั่งซี้นะมันก็จะเป็นอ่าประมาณนี้นะพี่น้องคำหนึ่งมีจักความหมายไอ้คล้ายๆว่าคำว่าอั่นมันสิมีคำอยู่คำหนึ่งแล้วมันสิมีอีกคำคำหนึ่งที่มีความหมายคล้ายๆกันจั่งซี้นะพี่น้องมันก็เป็นไอ้ประมาณนี้ล่ะเนาะตามที่ไอ้ตามที่ข้อยเบิ่งสังเกตการณ์น่ะนะเอารถคือไปไวแท้คุณนายคือยังบ่ลงมา <laughs> ตกใจเบิดมันช็อกมี
Hello.
มาตากแดดนี่ลูกมันจะได้ไม่หนาว Where you want to talk here or you want to talk outside?
Uh, out there, I guess.
อืมไป เออนั่นไงเขามาละเหมือนกัน วันนี้ทำไมไม่ไป school bus เอ่อ school เอ่ออะไรนะเขาเรียกอ่ะ
Hmm?
เออเออไม่ พี อี เหรอวันนี้ พี อี วันไหนลูก
No. Uh, do not, not, not don't know. <laughs>
เลยเลย
Yeah.
เอ้าวันฮันเลมาแล้วลูก
Yeah.
ไปเลยก็ได้ลูกเดี๋ยวมันมาสาย เดี๋ยววันหลังค่อยคุยกัน
Okay.
ไปไปมื้อนี้ลงมาสวยนะพี่น้องลงมาสวยบ๊ายบายลูก Have a good day. โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนพี่น้องว่าสิอันให้เจสสิก้ามาคุยจะข่าวแต่ว่ามื้อนี้นางลงมาสวยนะพี่น้องช่วงนี้อันอาทิตย์นี้ฝนบ่ตกแต่ว่าอากาศค่อนข้างเย็นเนาะตื่นเช้ามาก็สิมีหมอกนะพี่น้องหมอกลงหมอกลงก็เปียก เปียกเบิดว่าซั่นซะเมื่อวานนี่ก็พากันไปย่างออกกำลังกายเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์เอ่อจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเทิงข่อยบ่สำบายนำหั้นนะ <laughs> เมื่อวานก็จะเว้าสู่ฟังเมื่อวานนี่เป็นจั่งใดเมื่อวานข้อยไปซื้อของเนาะข้อยซื้อแหวนสองวงข้อยข้อยจำบ่ได้นะว่าข้อยให้เงินเหรียญหยังเขาอะพี่น้องจะคิดเบิ่งว่าข้อยเบลอส่ำใดเนาะว่าอั่นเขาว่าเอ้าเธอให้ฉันห้าสิบพีเด้เพิ่นว่าเอ้าแม่นซั้นบ่ข้อยว่าข้อยก็ข้อยก็งงเนาะพี่น้องข้อยนึกว่าข้อยให้หนึ่งปอนด์น่ะนะแบบข้อยเบลอแรงช่วงนี้พี่น้องสมองเสมิงบ่สั่งการเลยสงสัยสิเป็นอัลไซเมอร์ก็บ่จักสมองสมองก็บัดนี้ปากข้อยก็บ่รู้รสชาติอาหารพี่น้องก็บ่ถึงกับว่าอั่นบ่รู้รสชาติอาหารเลยเดะแต่ว่าไอ้สิเว้าอาการให้ฟังเนาะพี่น้อง <laughs> ก็บ่แม่นว่าบ่รู้รสชาติอาหารเลย แต่ว่ารู้อยู่แต่ว่ารสชาติอาหารมันเพี้ยนพี่น้องมันเพี้ยนเปลี่ยนไปนะลางเทื่อข้อยเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้เนาะข้อยว่าเอ้าข้อยใส่เกลือไปบักหลายใส่น้ำปลาไปบักหลายมันคือบ่เค็มบ่นัวเขาว่าจั่งซี้เนาะบัดนี้อั่นอั่นซิมไปซิมมาจนเค็มพี่น้องจนเค็มแบบเค็มจนขมอะลางเทื่อเอ้าข้อยว่าปากข้อยคือบ่มีรสชาติอาหารมันคือบ่รสชาติอาหารมันคือแปลกอะนะพี่น้องมันเพี้ยนรสชาติอาหารมันเพี้ยนในการอ่ากินการหยังจั่งซี้เนาะบัดนี้อั่นพอหนูเจสสิก้าว่าเอ้าแล้วเธอได้กินอาหารบ่ได้กินหยังบ่ข้อยก็เอามือข้อยมาดมมันก็ได้กลิ่นอยู่นะว่าเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นแต่ว่าหั้นคันสิย่างไปจั่งซี้ก็สิบ่ค่อยได้กลิ่นปานใดแต่ว่าคันเอามาดมใกล้ใกล้จั่งซี้ก็สิก็สิรู้อยู่นะว่ามันเป็นกลิ่นอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่าเรื่องปากน่ะเนาะเป็นสองอาทิตย์แล้วเดะของข้อยน่ะปากน่ะคือรสชาติอาหารสิเพี้ยนข้อยบ่รู้ว่าเป็นหยังเป็นด้วยสาเหตุหยังแต่ว่าปากนั่นคล้ายคล้ายว่ามันมันลวกอะนะพี่น้องมันลวกคล้ายคล้ายว่าอืมคือจั่งเรากินเค็มแรงแรงแล้วปากมันลวกอะนะพี่น้องแบบนั้นแบบนั้นเลย <coughs> บัดนี้ลิ้นลิ้นลางลางมื้อคือจั่งแบบลิ้นเราใหญ่คือจั่งลิ้นเราใหญ่กว่าปากจั่งซี้เนาะคือจั่งแบบมันดันลิ้นมันดันออกมานะพี่น้องเออแปลกดีเขาว่า ข่อยบ่ฮู้ดอกว่าข่อยติดหรือยังบ่ติดแต่ว่าข่อยมีข่อยมีอาการแบบจั่งซี้นะข่อยก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะสำหรับสำหรับข่อยนะแต่ว่าบ่อยากไปตรวจนะคันสมมุติว่าไปตรวจจั่งซี้เนาะเขาก็ต้องให้ไปตรวจเบิดซุคนเด็กน้อยก็สิบ่ได้ไปโรงเรียนโน่นนี่นั่นอิหยังซี้เนาะแต่ว่าเบิ่งอ่าสังเกตเบิ่งแล้วพอเจสสิก้าเลาตอนที่เลาเป็นบ่สำบายน่ะตอนนี้เลาก็เริ่มดีขึ้นแล้วแมทธิวที่บ่สำบายเป็นหวัดก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็บ่มีอิหยังที่ที่น่าเป็นห่วงอะนะพี่น้องบ่คือแบบ จั่งซี้นะยังยังแต่ข้อยนี่ล่ะเหลือรสชาติอาหารที่มันยังบ่อั่นดีขึ้นข้อยเมื่อวานนี่ข้อยนึกว่ามันสิดีขึ้นเดะพอตื่นเช้าขึ้นมาก็เป็นอีกล่ะพี่น้องคล้ายๆว่าผู้ใดเคยเคยเป็นไอ้ไอ้ร้อนในบ่พี่น้องคล้ายๆแบบนั้นล่ะมีมีความรู้สึกแบบนั้นล่ะแบบปากนี่มันสิคือจั่งเรากินเกลือนะพี่น้องกินเกลือแบบอมเกลือน่ะมันสิเป็นอ่าไอ้เนื้อเนื้อไอ้ริมฝีปากข้างในมันนะพี่น้องข้างในทั้งทั้งทั้งหมดเลยเดะข้างในทั้งหมดอะมันสิเป็นไทนะมันมันสิตึงอะนะพี่น้องมันสิตึงก็บ่แม่นตึงแบบเป็นเหี่ยวอะนะพี่น้องบอกบ่ถูกจักสิว่าจั่งใดแต่ว่าคันเราไปแนมเบิ่งแล้วมันก็สิเป็นแดงแดงไอ้ก็สิเป็นลิ้นลวกๆเนาะเป็นลิ้นลวกๆเป็นนั่นล่ะพี่น้องกินบ่รู้รสชาติว่าเป็นฝาดปากเออเป็นฝาดปากนะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเดี๋ยวข้อยก็สิไปเตรียมตัวให้แมทธิวไปโรงเรียนก็คืออ่าเตรียมเสื้อผ้าหน้าแพรให้แล้วก็อ่าผ้าตอนนี้แมทธิวสิสิย่างไปโรงเรียนสิบ่ให้พ่อไปไปส่งพี่น้อง <laughs> แมทธิวสิอันแต่กี้วันธรรมดาจั่งซี้เนาะจันทร์อังคารจั่งซี้เธอก็จะให้พ่อขับรถไปส่งอยู่แต่ว่าซุมื้อนี้เธออยากย่างเธออยากย่างข้อยก็ย่างไปส่งลางเทื่อข้อยก็ไปย่างไปส่งไปส่งครึ่งทางหั้นนะพี่น้องย่างไปส่งครึ่งทางแล้วก็อ่าเธอก็ย่างไปเองนะบ่อยากให้ข้อยไปส่งฮอดโรงเรียนแต่ว่าหั้นอยากย่างจั่งซี้นะพี่น้องนั่นล่ะมื้อนี้ก็ยังบ่รู้อยู่ว่าสิเฮ็ดอิหยังโอ้มื้อนี้สิซักผ้าพี่น้อง <laughs> สิซักผ้าซักแพรส่วนอ่าโควิดอยู่ประเทศอังกฤษก็ดีขึ้นบ่ก็ยังมีติดเชื้ออยู่พี่น้องก็ยังมีติดเชื้ออ่ามื้อละ สองพัน กว่า สามพัน กว่าอยู่ประมาณแต่ว่าไอ้อัตราการตายก็ก็บ่หลายนะพี่น้องสิบ ยี่สิบ สามสิบคนบ่ทันได้ถึงร้อยต่อมื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงถึงร้อยต่อมื้อเพราะว่าคนที่มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตน่ะมันมันเบิดไปตั้งแต่ไอ้ระบาดรอบแรกแล้วแต่ว่าเราก็ท่าเบิ่งต่อไปพี่น้องเพราะว่าโรคนี้มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยนะคะพี่น้องมันกลายพันธุ์ไปเรื่อยคืออ่าไอ้มันจะกลายพันธุ์น่ะจักสิว่าจั่งใดมันก็กลายพันธุ์เนาะแต่ว่ารัฐบาลเขาเฮ็ดจั่งใดตอนนี้เนาะเขาก็เขาก็นี่ไอ้อันรณรงค์เนาะให้ให้เว้นเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่หน้ากากเนาะพี่น้องล้างมือบ่อยๆอิหยังจั่งซี้เขาก็รณรงค์อยู่แต่ว่าตามร้านอาหารหรือว่าตามอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนี่เขาก็คล้ายๆว่าไอ้ เว้นระยะห่างล่ะพี่น้องเข้าไปก็ต้องล้างมือเข้าไปต้องใส่หน้ากากคันบ่ใส่หน้ากากก็เข้าบ่ได้ประมาณนี้เนาะ ส่วนตลาด car boot sale น่ะบ่พี่น้องบ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นตลาดในการแย่งชิงเนาะในในการแย่งชิงแข่งขัน กันหาสิ่งหาของมันก็ไอ้เว้นระยะห่างบ่ได้เนาะพี่น้องบางคนก็ใส่แมสบางคนก็บ่ได้ใส่แมสเพราะว่ามันเป็น outdoor เนาะมันเป็น outdoor มันก็ เขาก็บ่ค่อยได้ไอ้มามามาระวังปานใดเนาะข้อยก็ใส่บ่ข้อยก็ใส่อยู่พี่น้อง ข้อยก็ใส่อยู่ค่ะสมมุติว่าเข้าไปในคนแบบคนหลายๆจังซี้ก็ก็เอาหน้ากากมาใส่อยู่จังซี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็น car boot sale ใน indoor เขาก็ให้ใส่หน้ากากอยู่จังซี้นะพี่น้องก็ดูแลเจ้าของเนาะพี่น้องข้อยก็บ่รู้ล่ะว่าข้อยเป็นหรือบ่เป็นจ้ะห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับสำหรับตัวข้อยเนาะ เพิ่นเลยเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะก็มาทักทายเนาะทักทายคิดฮอดสุผู้สุคน ตอนนี้ก็ยังบ่ได้มีคลิปม่วนๆปานใดดอกข่อยก็ยังเว้ากลับหน้ากลับหลังอยู่สังเกตเบิ่งก็ก็ฮู้นะพี่น้องว่า ว่ามันเป็นจั่งใด เพราะว่าอันหัวสมองมันบ่สั่งการนะพี่น้อง เฮ็ดเดียวนี่ก็หลงเดียวนี่จั่งซี้เนาะแบบเป็นเบลอเป็นเบลอเป็น เป็นเว้าบ่รู้เรื่องเป็นอิหยังจั่งซี้นะเป็นแบบ บอกบ่ถูกพี่น้องมันคือมันบ่สบายเนื้อบ่สบายตัวนั่นล่ะเว้าจั่งซี้ซะซะซะให้มันแล้วนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่ อ่ามักย่างตลาดข้อยก็เฮ็ดคลิปไปหน่อยหนึ่งพี่น้องเอาอะเว้าอีกจังไดจักหน่อยข้อยก็เฮ็ดคลิปไปหน่อยหนึ่งข้อยว่าข้อยสิถ่ายวิดีโออยู่ดอกเพราะว่า เราไปย่างซื้อของมันหลงพี่น้องมันหลงเพราะว่าเราต้องไปย่างแข่งกับคนแข่งกับเวลาจั่งซี้นะเพราะว่ามันเวลามันก็บ่หลายเราก็ ข้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งหลายก็ถ่ายให้เบิ่ง สามสี่ นาทีก็ ก็ก็พอให้หายคิดถึงเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ